สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมตามเคยนะครับ เต๊ะอมตะพระเครื่อง VIP นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองร้อยหกสิบสามแล้วนะครับผม ก็ฝากพี่ๆทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องหน่อยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เวลาน้องลงนะครับผม วันนี้มีมาให้ชมทั้งหมด ยี่สิบห้ารายการนะพี่ ห้าร้อยบาททุกรายการเลย ปลายทางบวก ห้าสิบ บาทนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อจะเป็นช่องทางนี้นะครับ ทั้งโทรมาได้นะครับ แล้วก็แอดไลน์หรือสแกน คิว อาร์ Code มาก็ได้นะ โทรมา ศูนย์หกสาม สามหนึ่งห้า เจ็ดสองห้าสอง ได้เลยนะครับพี่ๆ หรือแอดไลน์มาก็ได้นะครับผม เบอร์เดียวกันเลยนะครับ อ่า เพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลานะครับ เรามาเริ่มรับชมกันองค์ที่หนึ่งเลยนะครับ เราขยายภาพก่อนนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นพระปิดตานะพี่ พังพการนะครับ เขาอ้อนะครับพี่ ปีสองห้าสี่ห้านะพี่ เนื้อสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่ ปิดตาพังพการเขาอ้อนะครับ ภาพไม่ชัดยังไงโทรมาทักมาหาน้องได้เลย อ่า เรามาชมองค์ต่อไป องค์ที่สอง พระปิดตานะครับ ตุ๊กตานะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง ถักเชือกนะพี่ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับ อ่า เรามาชมองค์ต่อไป องค์ที่สาม องค์ที่สามนะ เป็นลีลาเม็ดขนุนนะครับพี่ ลีลาเม็ดขนุน ด้านหลังนะครับ อ่า เรามาชมองค์ต่อไป องค์ที่สี่ องค์ที่สี่นะ เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะพี่ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะครับ ด้านหลังนะครับ อ่า เราไปชมองค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้า จอบใหญ่หลวงพ่อเงิน จอบใหญ่หลวงพ่อเงินสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่ องค์ที่ห้านะครับ นี่นะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงิน ภาพไม่ชัดยังไงโทรมาทักมาหาน้องได้เลยนะพี่ อ่าเราไปชมองค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หก องค์ที่หกเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปองค์ที่เจ็ด นางพญานะพี่ พิมพ์ใหญ่สวยๆอย่างนี้เลยนะครับผม พระนางพญาพิมพ์ใหญ่ ขอดูภาพเพิ่มเติมได้เลยนะพี่ อ่าเรามาชมองค์ต่อไป องค์ที่แปด ปิดตาหลวงปู่โต๊ะ ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปองค์ที่เก้า หลวงปู่คำข้าวคำหมากนะพี่ ฤาษีนะครับ คำข้าวคำหมาก มองไม่เห็นยังไงไม่ชัดยังไงโทรมาทักมาหาน้องได้เลย อ่าเรามาชมองค์ต่อไปองค์ที่สิบ นาคปกหลวงปู่ทิม อายุครบแปดรอบนะพี่ เหรียญสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่ เหรียญนาคปกนะครับ หลวงปู่ทิม วัดละหารไร่จังหวัดระยอง อ่าเรามาชมองค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ เป็นพระสมเด็จนะพี่ เนื้อสวยๆอย่างนี้เลย พระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่นะครับ อ่าเราไปชมองค์ต่อไปองค์ที่สิบสอง องค์ที่สิบสองเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะพี่ ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปองค์ที่สิบสาม องค์ที่สิบสามนะครับ พระผงสุพรรณนะพี่ งานเลี่ยมสวยๆอย่างนี้เลย อ่าเรามาชมองค์ต่อไปองค์ที่สิบสี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยม สวยๆเลยนะพี่ ตัวจริงสวยนะครับ ฐานนะครับ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปองค์ที่ สิบห้าจอบใหญ่หลวงพ่อเงินเอ้ยจอบเล็กหลวงพ่อเงิน จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปองค์ที่สิบหก เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะพี่ อันนี้จะเป็นเลี่ยมโบราณนะครับเลี่ยม ติกโบราณนะครับ สวยๆเลยนะพี่ เลี่ยมพลาสติกโบราณอย่างนี้เลย องค์ละห้าร้อยบาททุกรายการนะครับพี่ๆท่านใดสนใจองค์ไหนถูกใจองค์ไหนโทรมาทักมาได้เลยนะครับที่ช่องทางนี้เลยนะพี่เต๊ะอมตะพระเครื่อง VIP นะครับสนใจโทรมาได้ที่ศูนย์หกสาม สามหนึ่งห้าเจ็ดสองห้าสองนะครับน้องรับสายตลอดนะพี่ไม่ต้องห่วงนะครับ หรือแอดไลน์มาก็ได้นะครับคุยกันก็ได้นะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับพี่ใครที่จะขอดูภาพเพิ่มเติมนะครับ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปนะครับพี่ องค์ต่อไปนะครับเป็น ซุ้มกอคู่นะพี่ซุ้มกอคู่นะครับองค์ที่สิบเจ็ดนะครับพี่ เป็นซุ้มกอคู่นะครับ นี่ สวยๆอย่างนี้เลยนะพี่ซุ้มกอคู่นะครับ อ่าเรามาชมองค์ต่อไป
กงกลาง
องค์ที่สิบแปด เป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะพี่ พระสมเด็จวัดเกตนะพี่ ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองค์ต่อไป องค์ที่สิบเก้า องค์ที่สิบเก้าเป็นหลวงปู่ทวดนะพี่ หลวงปู่ทวด เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะพี่ ปีสองห้าสามแปด เนื้อเงินนะครับ สวยๆเลย อ่าเรามาชมองค์ต่อไป องค์ที่ยี่สิบเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้ออาปาก้านะพี่ ด้านหลังนะครับ ฐานนะครับ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปนะครับพี่องค์ที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับ องค์ที่ยี่สิบเอ็ดเป็นพระปิดตานะพี่ไม่ทราบที่นะครับ ลงรักนะครับ ถักเชือก ลงรักถักเชือกนะพี่ สวยๆเลย อ่าเราไปชมองค์ต่อไปองค์ที่ยี่สิบสอง เต่าหลวงปู่หลิวนะพี่ เต่าหลวงปู่หลิว องค์ที่ยี่สิบสอง ด้านหลังนะครับ เยี่ยมกรอบสวยๆเลยนะพี่ งานสวยๆเลย อ่าเรามาชมองค์ต่อไปองค์ที่ยี่สิบสาม องค์ที่ยี่สิบสามเป็นรูปหล่อนะพี่ หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลาน ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบสี่ เป็นพระกิ่งนะพี่ ด้านหลังนะครับ กิ่งหลวงพ่อกลวยอ่าเรามาชมองค์ต่อไปองค์สุดท้ายของวันนี้นะครับองค์ที่ยี่สิบห้า เป็นชินราชพิมพ์อย่างนี้นะพิมพ์แต่งนะครับสวยๆอย่างนี้เลย เลี่ยมกรอบสวยๆงานสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่เข้ากับพระมากเลยนะครับองค์นี้ ชินราชพิมพ์แต่งนะครับ สวยๆอย่างนี้เลย อ่าน้องก็ไล่ครบหมดทุกองค์ทุกรายการแล้วนะพี่ๆท่านใดสนใจองค์ไหนถูกใจองค์ไหนโทรมาทักมาหาน้องได้เลยนะพี่ที่ช่องทางนี้เลยนะพี่ เต๊ะอมตะพระเครื่อง VIP นะพี่สนใจโทร ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง ห้า สอง ครับโทรมาได้เลยนะผม สำหรับใน อี พี ที่ สองร้อยหกสิบสาม น้องก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ